สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นพลอยทับทิมสตาร์นะครับเห็นไหมครับหน้าพลอยมีขา6ขานะครับ แล้วข้อสำคัญมีความพิเศษมหัศจรรย์นะครับ มีเหลือบดวงตาเหมือนดวงตาคนนะครับเห็นไหมครับนะครับ เขาเรียกดวงตาที่3หรือดวงตาสวรรค์มหัศจรรย์ธรรมชาติสร้างนะครับถือว่าเม็ดนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับเพราะหายากมากนะครับ แล้วเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมน้ำหนักนะครับ14 กะรัตนะครับ แล้วข้างล่างก็ยังมีเดือดดวงตา สวรรค์อีกดวงหนึ่งนะครับมีทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยงามยิ่งนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับผมจะอธิบายสั้นๆสรรพคุณนะครับของพลอยทับทิมนะครับในตำราต่างๆทั่วโลกเขียนไว้เลยนะครับเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลแล้วนี่มีเหลือบดวงตาที่3ด้วยนะครับที่เสริมบารมียิ่งเสริมบารมีทวีคูณนะครับแล้วเม็ดนี้สวยงามยิ่งนะครับหาไม่มีแล้วนะครับเพราะดวงตาที่3ในตำราต่างๆทั่วโลกก็เขียนเอาไว้นะครับผมอธิบายสั้นๆนะครับ เสริมบารมีนะครับ ทำให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ป้องกันสัตว์ไร้สัตว์พิษไม่มาทำร้ายแล้วก็ป้องกันวิญญาณสังสีวิสีไม่มาสู่จิตใจและสามารถอ่านจิตใจผู้อื่นได้เลยไม่รู้ตัวนะครับในตำราต่างๆเขียนไว้นะครับและข้อสำคัญนะครับฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยไม่ดีนำพลอยทับทิมสตาร์เม็ดนี้ที่มีเดือบดวงตาสวรรค์เม็ดนี้ไปตั้งไว้นะครับก็แก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับในตำราต่างๆเขียนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ชอบพลอยที่มีดวงตาที่3เชิญเม็ดนี้ไปนะครับถือว่าเป็นราชาแห่งพลอยดวงตาที่3เพราะเป็นพลอยทับทิมสตาร์นะครับแล้วก็มีเหลือบเหมือนดวงตาคนนะครับสวยงามยิ่งนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับผมให้เชิญราคาไม่แพงนะครับสนใจโทรเช็คราคาผมได้นะครับ 0819071179 และ 0996197894 นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับเห็นไหมครับ มองมุมไหนก็เหมือนดวงตานะครับมีประกายด้วยนะครับมาดูเม็ดจริงสวยกว่านะครับเพราะมันแล้วแต่เหลือบนะครับมองที่ไหนมันสวยคนละแบบเลยนะครับเหมือนดวงตาคนจริงๆนะครับและเดี๋ยวผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพลอยทับทิมธรรมชาติเม็ดนี้ที่มีความพิเศษมหัศจรรย์มีเหลือบ ดวงตาที่3เม็ดนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับจะพบกับความอลังการผมมีภาพปานต่างๆนะครับเมื่อถาม Google นะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่กับผมไม่ต่ำกว่า70 องค์นะครับอลังการมากนะครับ แล้วผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คลิปนะครับใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งแล้วข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับเพียงแต่คุณผู้ชมนะครับรู้จักมหาเศรษฐีหรือพี่พันธ์ที่ไหน ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับนำคลิปวิดีโอพระปานต่างๆของผมนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อถามบูเกอร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนำไปเสนอนะครับก็ถูกใจเชิญคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลนะครับแล้วก็ข้อสำคัญผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์คุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งถูกใจอะไรไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้นะครับ081เบอร์ศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 0961978894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับเห็นไหมครับพลอยทับทิมสตาร์เม็ดนี้นะครับขาก็คมนะครับสวยงามนะครับ6ขาเลยนะครับ น้ำหนัก14กะรัตถือว่าเม็ดใหญ่สวยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่หาไม่มีนะครับเพราะมีเดือบเหมือนดวงตาคนอยู่หน้าพลอยนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับนี่นะครับมีประกายเลยนะครับ แล้วข้างล่างก็ยังมีหนึ่งดวงตานะครับชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเป็นทับทิมสตาร์มีขา6ขาทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับ สุดยอดนะครับเม็ดนี้นะครับ พลอยทับทิมสตาร์ ที่มีเดือบดวงตาที่3คือราชาแห่งพลอยดวงตาที่3เลยนะครับชัดเจนนะครับสวยงามกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับ สนใจมาเช็คราคาผมได้นะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับ สวยงามยิ่งนะครับเห็นไหมครับเหลือบเหมือนดวงตาคนเลยนะครับ